หวีผมให้ ผมมันเปียกเห็นไหม
ไม่กินนี่แล้วเหรอคะ
พี่ต้องหวีไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะแห้ง
อยู่ไม่กินแล้วเหรอ
ยูต้องทำเบาๆเดี๋ยวผมมันจะ ขาด ใช่
ไปอยู่กินต่อ
เมื่อก่อนมันจะมีหวีอันนึงอะค่ะทุกคนที่เรียกว่าหวี ที่มันเป็นเหมือนกะกะอะค่ะที่มันเป็นสีเหลืองๆแล้วก็เป็นลายๆ แม่ก็บอกว่าอันนั้นดีมากแล้วแม่ก็จะใช้อันนั้นหวีให้ ยูอย่าหวีผมตัวเองดิผมตัวเองมันสั้นเขาไม่หวีกันต้องหวีให้ผู้หญิง
อ่ะอยู่กินไปด้วยหวีไปด้วยปะ กินให้หมดก่อน จะได้มานั่งคุยเล่นต่อ
ถ้าตอนเด็กๆรู้ไหมคะแม่ไม่ให้ใช้แม้กระทั่งไดร์เป่าผมเลยค่ะเพราะแม่บอกว่าเดี๋ยวผมเสียให้เป่าพัดลมแล้วก็หวีไปเรื่อยๆจนกว่าจะแห้งแล้วก็นับให้ได้100 ทีแล้วหนูก็หวีผมแบบนั้นทุกวันแล้วก็จะผมสวยมาก
โอเคเรียบร้อยแล้ว
ยังไม่เรียบร้อยเห็นไหมยังเปียกอยู่
เขาเป็นคนหวีเบาๆค่ะ
ใช่ยูหวีแรงมากเจ็บมากเลย
ขอโทษขอโทษมันมองไม่เห็นไง
ถ้ายูทำแบบนี้เขาจะทำให้ยูดู
อ่ะอยู่ลอง
ตอนนี้เป็นสาวนะใช่ไหมแล้วก็จะหวีผมแบบนี้หวีผมสาวน้อยแบบนี้ หวีเบาๆยูหวีเลย มันจะเจ็บ
ขมไหมครับไม่ขมครับเป็นกลิ่นลิ้นจี่กุหลาบครับ
เพราะ ผม มันจะแบบถ้าตัวกล่องสีชมพูนะคะมันจะมีความ
นะ
หอมลิ้นจี่กุหลาบแล้วก็ถ้าใครที่เคยกินดีท็อกมาก่อนมันจะไม่เหมือนดีท็อกทั่วไปเลยค่ะ
โอ้ย อายุกินต่อได้